ท่าทางใช่ไหมครับคุณต้น
ใช่ครับผมเดี๋ยวผมอธิบายให้ครับผม
อ่ะ โอเคครับ
การแสดงนาฏศิลป์เนี่ยการที่เราจะแสดงนาฏศิลป์เราต้องทำว่าพื้นฐานโดยที่นาฏศิลป์เราจะแบ่งพื้นฐานได้2อย่างคือ
ครับ
นาฏยศัพท์แล้วก็ภาษาท่าครับ
ครับผม
ซึ่งมีความแตกต่างคือนาฏยศัพท์หมายถึงคำที่ใช้เจาะจงในการแสดงคือเป็นท่าเฉพาะ
อ๋อท่าเฉพาะ
เป็นการเรียกท่าเฉพาะอย่างเช่นประมาณ
ครับ
ท่าผาลา
ท่าผาลา
ท่า ยกแขนท่าสอดสูงอะไรอย่างนี้
ครับผม
ส่วนภาษาท่าเนี่ยก็คือหมายถึงการสื่อถึงความรู้สึก
ครับ
การแสดงท่าสัตว์เพราะว่าการแสดงเนี่ยสมมุติเราแสดงบนเวที เราจะสื่อว่าตัวละครนั้นเนี่ย ยิ้มหัวเราะเนี่ยคนดูจะไม่รู้ผ่านปากหรือผ่าน feeling เราเราจึงใช้การแสดงทางร่างกายเพื่อให้คนดูเนี่ยสื่อว่าตัวละครนั้นน่ะมีความรู้สึกอย่างไร
ครับ ครับ
ผ่านกิริยาของร่างกายเรา
ครับผม
คราวนี้เราจึงมีการแสดงสาธิตเพื่อให้คนดูเนี่ยได้เห็นและอย่างชัดเจนขึ้น
อ๋อมีการสาธิตด้วยเหรอครับ
ครับผมเราขอเชิญทีมงานสาธิตครับผม
อ๋อเตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้ว
3คน เป็น
เชิญครับโอ้โห
นางรำนาฏศิลป์ของเรานะครับผม
น่ารักมากครับผม
ตัวเล็กน่ารัก ก่อนอื่น
ครับผม
ขอแนะนำตัวทีละคนหน่อยคนแรกเชิญครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปานิสานาเหล่าการชื่อเล่นชื่อมินิค่ะ
ชื่อมินินะครับคนแรกคนที่สองครับผม
คนที่สองครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันนภัสสายสนิทชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ
คนที่สามครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดนุพรสุขศักดิ์ชื่อเล่นชื่อแก้มค่ะ
โอเคค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะเป็นห้องปริศนาชวน
ก็นี่คือ3คนที่จะมา
โดยใช้กิจกรรมของการ
สาธิตให้กับเรานะครับผมโดยเราจะสาธิตโดยทำนาฏยศัพท์ก่อน
โดยเว็บไซต์
เริ่มจากท่าจีบครับผม
นะคะ เข้ามาใช้เป็นส่วนหนึ่ง
พระจีบ
ขอเชิญผู้สาธิตทำท่าจีบก่อน
ของการเรียนการสอน จึงทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้นค่ะ
พระจีบ
วิธีการจีบคือเราจะเอาแขนขึ้นมา นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จะแตะที่บริเวณข้อแรกของนิ้วชี้และ 3 นิ้วตึง
จะเป็นสาธิต ห้องปริศนาชวนทายภาษาไทยค่ะ
คราวนี้จีบเนี่ยมันก็มีการแบ่งได้ทั้งหมดคือ หลายท่าด้วยกันอย่างท่าแรกคือท่าจีบหงายครับผม
นี่ค่ะเดี๋ยวเรากดเริ่ม
จีบหงายคือการที่เราเอาจีบ
ก็จะ
ชี้มาบริเวณข้างบนแล้วก็พลิกหน้าแขนขึ้นนะครับ
ก็จะขึ้นลำดับต่างๆ สามารถ
ต่อไปท่าจีบคว่
เข้าสู่เนื้อหาบทเรียนภาษาไทยต่างๆ
พระจีบความ
ำจีบคว่ำตรงข้ามกับจีบหงายคือการที่เอาจีบ
ได้ อย่างนี้นะคะก็จะเป็นข้อความว่ากลางวันตก
ชี้ลงพื้นและหน้าแขนคว่ำลง
ก่อนแสงนวลส่อง
ต่อไปท่าที่3เป็นท่า
ตอบคำถามค่ะ
จีบล่อแก้วครับผม
จีบรองแก้วครับ
จีบล่อแก้วจะไม่เหมือนกับจีบธรรมดาคือเขาจะเป็นการเอานิ้วโป้งกับนิ้วกลางแตะกัน
ก็ถ้าตอบผิดก็
ให้เหมือนกับถือแก้ว
ถือแก้วอยู่
อยู่
มันหนึ่งว่ามีลูกแก้วอยู่ในมือ
แก้วในมือ
แก้วในมือ
ต่อไปคือท่าจีบปลกหน้าครับ
จีบปลกหน้า
เนี่ยค่ะแล้วก็กดสูตรก็จะไปถูกข้อหมายเลข
ก็คือเป็นการนำ จีบเนี่ย มาชี้ที่บริเวณหน้าเหมือนเป็นการปิดหน้าตัวเองปกหน้าเอาไว้
แต่ถ้าเพิ่มความสนุกสนานก็คืออาจจะมีการใส่รหัสว่า
ต่อไปจีบปลกข้างครับ
ถ้าตอบคำถามถูกจะใส่ผัสอะไรถึงจะ
จีบปลกข้าง
คือการเอาจีบงอเข้าหา
เป็นข้อถัดไปได้ค่ะถ้า สนุกสนาน
หน้าแล้วก็ออกมาด้านข้างจีบตรงข้าง
ครับ
ต่อไปสุดท้ายคือจีบส่งหลังครับ
หยิบตรงหลัง
ก็คือการเอาจีบเนี่ย
อีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าไม่มีกิจกรรมกล้องนะคะ
มาไว้ข้างหลังเรา
ก็จะเป็นในส่วนของ
ตึงๆต่อไป
กิจกรรม
เป็นการตั้งวงครับ
ตั้งวง
ตั้งวงเนี่ยมีทั้งหมด3ระดับคือ
สามระดับ
วงบน วงกลางแล้วก็วงล่าง
ก็มีการทอยลูกเต๋าแล้วก็สามารถเลือกได้เหมือนเป็นการหยอดเกมทั่วไป
โดยวงบน ทุกที่ทำครับผมวงบนทำอะไร
สามารถประยุกต์ใช้ในรูปของออนไลน์นั่นเอง
ลักษณะของวงบนคือ ปลายนิ้วจะอยู่ระหว่างแง่ศีรษะเขาเรียกว่าวงบน
แล้วก็ ตอบคำถามได้ค่ะว่า
ครับ
ส่วนวงกลางครับผมผู้สาธิต
คำถามแน่นอน
เอาวงกลางต่าง
วงกลางคือปลายนิ้วอยู่บริเวณระดับปาก
ระดับปาก
ค่ะก็จะมีเฉลยของแต่ละข้อ
ส่วนวงล่าง เชิญครับ
นะคะ
คืออยู่บริเวณ
อ๋อ
หน้าหัวเข็มขัดเรา
ว่าอยู่ข้างเรา
อยู่ข้างหน้า
เนี่ยค่ะก็จะมี
ครับ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึงคือวงหน้า
เฉลยแล้วก็ค่ะ ไปหน้ากระดานเดิมค่ะเด็กก็จะเลือกโจทย์เล็กๆให้ข้อสุดท้ายตอบ
ที่เชิญครับ คือเป็นการตั้ง อยู่บริเวณอกเรา
อ๋อ
ก็
ครับ
จะมีว่าคุณ
วงหน้า
อยู่ที่ด้านหน้าของอกเรา
ทำได้ค่ะแล้วก็เป็นผู้ชนะนั่นเอง
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยเราได้มือแล้วต่อไปมาทางด้านของเท้าบ้าง
อ๋อด้านเท้าบ้าง
เท้าเนี่ยจะเป็นการก้าวการปะการยก
เชิญชวนให้กับนักเรียนแล้วก็คุณครูทุกคนเนี่ยช่วยส่งกำลังใจให้
โดยท่าแรกจะเป็นปะยกกระทุ้งกระดกครับ
ปะยก
กับท่าน
พวกที่เชิญครับ
นะคะขออนุญาตให้อาจารย์ผู้ปกครองกับผู้ปกครองช่วยเขียน
ปะยก
เขาจะเป็นการที่เราจะตั้งขาขึ้นและแตะเล็กน้อยและยกขาขึ้นช้าๆเป็นท่า
และยกขาขึ้นมา
ปะยก
ปะยกนะครับ
เอาไปท่าที่สองครับเป็นท่าก้าวหน้าครับ
ก้าวไปข้างหน้า
คือการเราค่อยๆพอเรายกปุ๊บเราจะก้าวหน้าเราก็ค่อยย้ายมาข้างหน้าสลับกัน ต่อไปท่าก้าวข้างครับ
ก้าวข้าง
ก็เหมือนกับก้าวข้างหน้าแต่ว่าจะเปลี่ยนจากการก้าวหน้ามาเป็นยกขามาด้าน
ข้าง
ข้างสองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งฮึ
ทางซ้ายครับทางซ้ายทางซ้าย
อีกฝั่งหนึ่ง เป็นก้าวข้าง
อ๋อ
ต่อไปคือถัดเท้าไขว้ครับ
เท้าไขว้
คือเป็นการนำส้นเท้าเราขัดบนพื้น
หรือจะได้ของ
ถัดย่ำไปเรื่อยๆสลับกันท่าหนึ่ง
ครับ อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
ต่อไปคือถัดเท้าเดิน พอทิเชิญ
เอาปากเท้าเดิน
คือตอนแรกเราจะย่ำพอเราขัดเท้าเดินปุ๊บเราเหมือนการเดินไปมูฟไปที่อื่นในการขัดเท้า อันนี้คือทั้งหมดของนาฏยศัพท์คือมีทั้งจีบตั้งวงแล้วก็บริเวณเท้า
ครับ
ต่อไปคือภาษาท่าครับ
ภาษาท่า
ภาษาท่าคือการบ่งบอกถึง
เด็กๆแนะนำเลยลูก
feeling ความรู้สึกหรือว่าการเลียนแบบสิ่งของสัตว์ต่างๆโดยอันแรกจะมาถึงอารมณ์กับความรู้สึกก่อน
แทนคำพูดของเรา ครับ
โดยท่าแรกจะเป็นท่ารักครับผม
รักรัก
พิเชิญครับ
รักโอ้โห
ท่ารักแบบไทยแบบนี้แบบสากลนะนี่แบบสากล mini heart อะไรอย่างนี้
อันนั้นแบบสากลโอเค
นี่แบบไทยเราจะเป็นการเอา
แบบไทยก็แบบ
แตะที่บริเวณหน้าของท่า
ครับ
ถ้าอยากมีลีลาหน่อยก็สะบัดไหล่เล็กน้อย สะบัดเล็กน้อยสะบัดไหล่ รักมากหน่อยรักน้อย
รักมากรักมาก
รักมากๆ
ถ้ามากรักมากนี่ต้องสะบัดแรงกันนี้ไหมครับ
ต่อไปท่าดีใจกับท่ายิ้มเชิญครับ
ดีใจถ้ายิ้ม
เห็นไหมครับคือเราจะแสดงเนี่ยเราจะ โชว์ให้คนดูเห็นว่าเรายิ้มมากขนาดนั้นเฮ้ยที่เราเล่นโขนเนี่ยลำบากเลยเราจะใส่หัว
ครับ ครับ
เราจะคนดูจะได้เห็นว่าเราจะยิ้มเราจึงใช้ท่าเนี่ยในการสื่อคือเอาตั้งมือและจีบบริเวณปากครับผมเป็นท่ายิ้มหรือว่าดีใจนั่นเอง
อ่ะ โอเค
ต่อไปท่าที่สามคือท่าโกรธครับ
ถ้าโกรธอันนี้แบบโมโหใช่ไหมครับ
แนวฟุตฟิต ฟุตฟิตบริเวณคอโมโห
อันนี้คือโกรธมาก
ต่อไปท่าเศร้า
ถ้าเศร้าเสียใจ
ปาดน้ำตาก้มหน้าเช็ดน้ำตาแล้วห้อย
อ๋อ มีน้ำตาหน่อย
เศร้า เศร้าแต่ยิ้มนะผมเศร้าแต่ยิ้มนะแต่เศร้าแต่ยิ้ม
เศร้าแต่ยิ้มอยู่
ต่อไปจะเป็นทางด้านของกิริยาคำพูดครับผม คือการสื่อถึงแบบว่า ตัวเราตัวฉันจะไปไหนอะไรอย่างนี้เป็นกิริยาของเรา
ครับ โอเค
โดยท่าแรกจะเป็นท่าฉันครับผม
ถ้าฉัน
คือการนำมือตั้งที่บริเวณหน้าอกเราเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าแนะนำตัว
ครับ แนะนำตัว
ว่าเราชื่อนู้นนี้นั้นอะไรตัวเราชื่อนู้นนี้นั้น
ครับ
ต่อไปคือท่าเธอครับผม
ถ้าเธอ
เป็นการบ่งบอกถึงบุคคลอีกฝั่งหรือเพื่อนเราคือเวลาจะชี้เพื่อนก็ท่าเธอชี้เรียกเธอเรียกพี่แล็กเลยพี่แล็ก
เธอ อ๋อ ครับผมเล็กน้องต้นก็น้องต้น
ต้นอะไรอย่างนี้
ชี้ไปโอเค
ต่อไปคือท่าท่านครับผม
ถ้า
ท่าท่านเนี่ยจะสูงขึ้นมาหน่อยคือเหมือนเราเรียก
มาหน่อย
พ่อแม่เรียกครูอะไรอย่างนี้แต่ว่าฐานะสูงกว่าเราก็จะเป็นการไว้มือคือนับถือเขาไว้มือขึ้น
ขึ้นไปอย่างนี้
เรียกครูท่านครูท่านครู เรียกคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้ไว้มือให้ท่าน
อ๋อ โอเคครับ
ต่อไปคือท่าไปครับผม
ถ้าไป
คือจะเป็นการตั้งจีบแล้วก็ปล่อยมือไปข้างหน้า
ปล่อยไป
เวลาเราจะไปโรงเรียนก็ฉันจะไปโรงเรียน ฉันจะไปโรงอาหารก็ฉันจะไปโรงอาหารในการจีบไปออก ต่อไปท่ามาครับผม ในเมื่อเรามีไปก็ต้องมีมาก็คือการเอามือผายมาข้างหน้าและจีบมาบริเวณลำตัวเข้ามา เป็นท่ามาเป็นการเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนให้มานี่
เรียกกลับมา โอเค
เรียกคนในครอบครัวเรียกครูอะไรก็เรียกเข้ามา
ครับ
ครับผมประมาณนี้ต่อไปคือเป็นท่าแทนสัตว์กับสิ่งของครับผม
แทนตายกับสิ่งของ
เวลาเรามีการแสดงที่เป็นการแสดงเกี่ยวกับสัตว์เนี่ย
ครับ
เราก็ต้องมีการสื่อถึง
สัตว์ตัวนั้น
สัตว์ตัวนั้นเช่นการแบบกิริยามันหรือว่าอะไรอย่างนี้อย่างเช่นพวกระบำไก่ก็ต้องมีการเลียนแบบไก่ระบำม้าเลียนแบบม้า
ครับผม ไก่ แบบหมา
โดยตัวแรกที่จะ ให้ดูคือท่านกครับ
ทานกอ่ะทานก
ก็จะเป็นการเหมือนสยายปีก
หลายๆปี
ร่อนบนเวหาบิน
ครับ
ต่อไปท่าปลา
ถ้าปลา
ก็มันมีคลีบหลังสะบัดคลีบหลังคลีบอันนี้ก็เหมือนหัวหัวคือสะบัดหน้าหลังไป
อ๋อ อ๋อ
ต่อไปคือท่าม้าครับ
ถ้าหมาถ้าหมา อ๋อ
สังเกตที่มือจะเหมือนเป็น อุ้มเท้าม้าเป็นกลีบม้า
ครับ
ต่อไปเป็นท่ากวางครับ
กวางครับกวาง
จะใช้คำจะใช้เป็นสองนิ้วคือเหมือนเป็นกลีบสองฝั่งของกวางที่เป็นจีบสองข้างก็เป็นกวางย่องกวางกระโดดอะไรกวางกระโดดสิ
อ๋อย่องย่อง ครับ ไหนกระโดดกระโดดนี่กระโดดกระโดดได้ไหม
กวางกระโดด ก็จะกระโดดอย่างนี้ตุ๊บพวก
อ๋อมีลูกพ่วง
ต่อไปคือด้านของสิ่งของแล้วก็สภาพแวดล้อมผม
อ่ะโอเคครับ
เป็นการที่เราจะบอกถึงว่าสิ่งของการก่อสร้างหรือว่าเนี้ยลักษณะเป็นยังไงกับสถานการณ์คือพวก
ครับ
บรรยากาศต่างๆฝนฟ้าอากาศอะไรอย่างนี้
ครับผม
โดยขั้นแรกเป็นท่าลมพัดครับ
ถ้าลมพัดเป็นไง
เหมือนการสะบัดเหมือนลมผ่อนไปเรื่อยๆพลิ้วๆพลิ้ว
อ๋อ คือลมพัดไปเซไปมา เซไปมาเซไปมา
ๆต่อไปคือฝนตกครับ
ฝนตกเป็นไงครับ
ฝนตกปิดปล่อยๆฝนตกหนักอ่ะ
อ๋อ ถ้าตกหนักมาก
สะบัดเลยฝนตกหนักพายุเข้า
อ๋อสะบัด ผมนึกว่าตกแบบนี้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้นี่เป็นนาฏศิลป์ไทยอะต่อไปเป็นบ้านครับบ้าน
บ้าน
เป็นคูหาเป็นหลังคาแล้ว
ยังโอเคอยู่อย่างนี้
body คือบ้านเราเป็นมือคือหลังคา
พอเข้าใจได้โอเค ครับผม
ก็ ภาษาท่ากับนาฏยศัพท์มีแค่นี้ครับผมก็เชิญผู้สาธิตไปพักผ่อนนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณทั้งสามสาวครับโอ้โหน่ารักมากครับอาจารย์